สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็น อี พี สี่ ของซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สิบ นาที ไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต พี่น้องที่รักเมื่อวานเราเฝ้าเดี่ยวถึงตอนที่กษัตริย์โซโลมอนเตือนหนุ่มสาวให้เชื่อฟังพ่อแม่ และวันนี้เราก็ยังอยู่ในหนังสือสุภาษิตบทที่หนึ่ง ก็มาถึงข้อ ยี่สิบ แล้วนะครับ ซึ่ง ก็ได้กล่าวไว้ว่า ปัญญาป่าวร้องอยู่บนท้องถนน เปล่งเสียงในที่ชุมชน นางร้องเรียกอยู่บนยอดกำแพง และที่ประตูเมือง ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะ และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า เหตุใดพระคัมภีร์สุภาษิตจึงเรียกปัญญาว่านาง ซึ่งก็เป็นเพศหญิงนะครับ และเหตุใดปัญญาที่เปรียบเหมือนผู้หญิงนี้ จึงร้องเรียกผู้คนบนท้องถนน และในที่ชุมชน และบนยอดกำแพง และที่ประตูเมือง มีเรม่าพิเศษอะไร ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ก็คือ ประเด็นแรก เพศหญิงจะให้ความรู้สึกถึงความสวยงาม ความอ่อนโยน และดึงดูดความสนใจผู้คนนะครับ ชาวยิวจึงมักจะชอบเปรียบเทียบสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม จึงเปรียบปัญญาซึ่งเป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้และมองไม่เห็นให้เป็นรูปธรรม เพื่อจะได้เข้าใจคำว่าปัญญาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า ถ้าจะขยายความเข้าใจให้แก่ใครอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก็จะต้องพยายามเปรียบเทียบสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรมนะครับ ตัวอย่างเช่น พระเยซูก็มักจะใช้คำอุปมาเปรียบเทียบการเติบโตฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเป็นนามธรรมที่ตามองไม่เห็น ให้ เห็นเป็นรูปธรรม ด้วยการยกตัวอย่าง ถึงการเติบโตของเมล็ดพืชที่ปลูกบนดินสี่ชนิดไงล่ะครับจำได้ไหมครับ พระเยซูก็เปรียบเทียบจิตวิญญาณของมนุษย์เราซึ่งตามองไม่เห็น ให้ เห็นได้เป็นรูปธรรมผ่านคำอุปมานะครับ ในเรื่องเอ่อดินสี่ประเภท คือถ้าคุณกำลังอยู่ในบทบาทที่จะต้องสอนใคร ไม่ว่าจะเป็นการสอนลูกสอนหลาน หรือเป็นการสอน พนักงานในที่ทำงาน หรือเป็นการสอนพี่น้องในคริสตจักร ถ้าคุณอยู่ในบทบาทนี้ คุณก็ควรจะอธิษฐานทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้า เพื่อพยายามอธิบายสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ เหมือนกับพระคัมภีร์ตอนนี้ที่ได้พูดถึงสติปัญญาของพระเจ้านี้เปรียบเสมือน ผู้หญิงนะครับ แล้วผู้ฟังก็จะได้เข้าใจสิ่งที่คุณสอนได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น เพราะว่าสติปัญญาเป็นนามธรรม จับต้องไม่ได้มองไม่เห็น แต่ผู้หญิงซึ่งเป็นเพศหญิง ก็จะทำให้ผู้คนเอ่อเข้าใจ เพราะว่าจะนึกถึงแม่นะครับ ความรักความอ่อนโยนของคุณแม่ที่เป็นห่วงเรานะครับ สติปัญญาจากพระเจ้าก็มีลักษณะแบบนั้นนะครับ คราวนี้มาใคร่ครวญดูประเด็นที่สองนะครับ คือ ปัญญา สติปัญญาของพระเจ้าเธอก็ร้องเรียกเราอยู่บนถนนนะครับ แล้วก็ตามที่ชุมชน และบนยอดกำแพง แล้วก็ที่ประตูเมืองด้วย ตรงนี้เรมาที่ผมได้รับก็คือ พระเจ้าก็ทรงเป็นตัวแทนของความรักและสติปัญญานะครับ พระองค์ปรารถนาที่จะให้คริสเตียนเรา ไม่เพียงจะเป็นคนที่มีความรัก แต่ว่าจะต้องเต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญาพร้อมกันไปด้วยนะครับ ดังนั้น การร้องเรียกในที่นี้หมายถึง พระองค์ก็ได้ส่งเสียงของพระองค์มาถึงพวกเราตลอดเวลานะครับ พยายามที่จะสื่อสารให้เราได้อย่างรู้ถึงสิ่งต่างๆในชีวิต ก็เปรียบเหมือนแม่ที่รักและห่วงใยอาทรลูกๆ พระเจ้าสื่อสารถึงเราหลากหลายวิธีนะครับ เช่น โดยผ่านสิ่งที่พระองค์ได้พูดไว้แล้วในคัมภีร์ไบเบิล เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราก็กำลังรับสารที่พระองค์สื่อถึงเรา และเมื่อเราใคร่ครวญด้วยใจอธิษฐาน พระองค์ก็จะประทานเรม่าพิเศษให้เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงของเราได้ โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวเรานะครับ และพระองค์ก็ยังสื่อสารถึงเราผ่านทางใครบางคนที่มาพูดอะไรบางอย่างแก่เรา หรือผ่านทางสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราด้วยนะครับ นี่ก็คือวิธีสื่อสารที่พระองค์ส่งมาถึงเรานะครับ ส่วนการที่ปัญญาร้องเรียก บนถนนในที่ชุมชน บนยอดกำแพงและที่ประตูเมือง ตรงนี้เรมาที่ผมได้รับก็หมายถึงสติปัญญาจากพระเจ้านั้นก็มาจากหลากหลายช่องทางนะครับ มาทั้งจากในที่เปี่ยวคือบนยอดกำแพง ซึ่งอยู่บนที่สูงก็มีคนน้อยๆนะครับ หรือเอ่อมาจากตาม ชุมชนและที่ประตูเมือง ซึ่งก็คือเป็นสถานที่ผู้คนพลุกพล่านนะครับ มันก็เปรียบเสมือนคลื่นวิทยุที่กระจายเสียงไปทั่วโลก หรือเปรียบเสมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งออกไป ในทุกหนแห่งนะครับ ส่วนคุณจะรับคลื่นสัญญาณนั้นได้หรือไม่ คุณก็จะต้องมีตัวรับและตัวรับคลื่นนั้นก็จะต้องปรับจูนให้ตรงช่องสัญญาณช่องเดียวที่พระองค์ส่งมาด้วยนะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รัก ถ้าคุณเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำอยู่แล้วทุกวัน หรือติดตามฟังคลิปซีรีส์เฝ้าเดี่ยวของผมไปด้วยกันสม่ำเสมอ ผมก็ขอแสดงความยินดี เพราะเปรียบเสมือนคุณมีเครื่องรับและกำลังปรับจูนเครื่องรับสัญญาณในตัวคุณ ให้สามารถที่จะรับคลื่นของสติปัญญาที่มาจากสวรรค์ได้ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และสติปัญญาจากพระเจ้าก็จะทำให้คุณมีความรู้ มีความเข้าใจ มีความเฉลียวฉลาด ในการวินิจฉัยตัดสินใจเรื่องราวต่างๆได้อย่างถูกต้อง ชีวิตคุณจึงจะไม่หันเหออกไป จากเส้นทางที่พระเจ้าจัดเตรียมพระพรไว้ให้แก่คุณนะครับ บางคนก็ปรับจูนช่องสัญญาณของเขาไปรับเอาสัญญาณจากช่องมูเตลูก็มากมายนะครับ ก็คือเขาก็พยายามที่จะรับสารรับสัญญาณ ที่พูดถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์การอัศจรรย์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาขี้เกียจที่จะแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้าไงล่ะครับ ก็จะเอาแต่ ปาฏิหาริย์การอัศจรรย์ในการแก้ปัญหาต่างๆเท่านั้น นี่ก็คือ ช่องสัญญาณ สายมูเตลูนะครับ เฝ้าเดี๋ยววันนี้คุณทบทวนดูนะครับ คุณอยู่ในช่องสัญญาณแบบไหน แน่นอนว่า เมื่ออยู่ในช่องสัญญาณของพระเจ้า คุณก็จะมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วย ปาฏิหาริย์การอัศจรรย์อยู่แล้ว แต่พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้คุณได้รับเพียงเท่านั้น หลายๆครั้งพระเจ้าก็ต้องการที่จะให้คุณแก้ปัญหาชีวิตด้วยสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ด้วยนะครับ คราวนี้มาใคร่ครวญต่อในข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ที่กล่าวว่า คนเขลาเอ๋ย เจ้าจะรักความเขลาไปนานสักเท่าใด คนมักเยาะเย้ย เจ้าจะปิติยินดีในการเยาะเย้ยอีกนานเท่าใด และคนโง่เจ้าจะเกลียดความรู้นานเท่าใด จงมาสนใจในคำตักเตือนของเรา นี่แน่ เราจะเทความคิดของเราให้เจ้า เราจะให้ถ้อยคำของเราแจ้งแก่เจ้า ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรม่าพิเศษอะไรที่พระองค์จะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือประเด็นแรกในข้อ ยี่สิบสอง นี้นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมได้เห็นถึงคนสามประเภท ที่ปัญญาเธอร้องเรียกหาอยู่นะครับ คนประเภทแรกก็คือคนเขลา ประเภทที่สองก็คือคนชอบเยาะเย้ย และประเภทที่สามก็คือคนโง่ ผมจึงไปเปิดพระคัมภีร์ฉบับการแปลในอีกหลายๆเวอร์ชันมาเทียบกันดูนะครับ เพื่อจะได้ มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นดังนี้ครับ คนประเภทแรก ปัญญาเธอกำลังร้องหาคนเขลา ซึ่งก็หมายถึงคนเบาปัญญานะครับ คือคนที่มีความรู้น้อยนั่นเอง หรือก็คือคนอ่อนต่อโลก อ่อนประสบการณ์ ในพระคัมภีร์บางฉบับก็แปลไว้แบบนี้นะครับ คนเขลานี้ไม่ใช่คนโง่นะครับ เพราะว่าลักษณะของคนเขลาเบาปัญญา หรือคนรู้น้อย ก็คือเขา รักความเขลาไงล่ะครับ เขารักสิ่งใด เขาก็จะได้รับสิ่งนั้น คือถ้าคุณรักอะไรคุณก็จะใช้ชีวิตจมอยู่กับสิ่งนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าคุณมีความรู้น้อย อ่อนต่อประสบการณ์ มันก็เป็นเพราะคุณรัก ที่จะเป็นคนรู้น้อย อยากจะเป็นคนแบบนี้ไปตลอดชีวิต คุณไม่รักการเป็นคนรู้มาก และคุณไม่อยากจะเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับตัวเอง คุณ ไม่ได้รักการพัฒนาตัวเอง ดังนั้นคุณจึงกลายเป็นคนเขลานั่นเองล่ะครับ สำหรับคนประเภทที่สอง ปัญญาเธอก็ร้องหาคนประเภทที่ชอบเยาะเย้ยนะครับ พระคัมภีร์บางฉบับก็แปลว่าคนชอบเย่อหยิ่งจองหองยโสนะครับ คือเป็นพวกที่คิดว่าตัวเองรู้มาก และพระคัมภีร์บางฉบับก็แปลว่าเป็นคนชอบถากถางคนอื่นไปหมดนะครับ คือพวกนี้ก็เรียกว่าพวกน้ำเต็มแก้ว ไม่มีใครสามารถที่จะเติมอะไรให้กับเขาได้อีก ดังนั้นเวลาคุณจะแนะนำอะไรให้กับคนประเภทนี้ เขาก็มักจะร้องว่ารู้แล้ว รู้แล้ว ไม่ต้องมาสอน คือคนแบบนี้แหละ ที่ปัญญาเธอร้องถามว่าจะมัวปิติยินดีกับการเยาะเย้ย ถากถางคนอื่นไปอีกนานเท่าไหร่ ส่วนคนประเภทที่สามก็คือปัญญาเธอก็ร้องหาคนที่เป็นคนโง่นะครับ ลักษณะของคนโง่เป็นอย่างไร ในพระคัมภีร์สุภาษิตก็ให้นิยามความหมายของคำว่าคนโง่ในหลายๆแบบนะครับ เราจะค่อยๆทำความเข้าใจกันต่อในบทต่อๆไปของพระคัมภีร์สุภาษิตนะครับ แต่สำหรับบทนี้ข้อนี้ คนโง่หมายถึงคนที่เกลียดชังความรู้และสติปัญญาไงล่ะครับ คือถ้าคุณเกลียดอะไรคุณก็จะออกห่างจากสิ่งนั้นใช่ไหมครับ ถ้าคุณเกลียดความฉลาด เกลียดสติปัญญาจากพระเจ้า คุณก็จะไม่ขยันแสวงหาพระเจ้า ไม่ขยันเข้าเฝ้าพระเจ้าเฝ้าเดี่ยว เพื่อเข้าใกล้ชิดรับสติปัญญาเรม่าพิเศษจากพระเจ้า มันจึงทำให้คุณเป็นคนโง่ไงล่ะครับ แต่ว่า นิยามคำว่าคนโง่ก็ยังมีอีกหลายความหมายนะครับ เราจะค่อยๆเก็ตมากขึ้นในสุภาษิตบทต่อๆไปครับ คราวนี้เรามาใคร่ครวญในข้อ ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม จบบทที่หนึ่งเลย ปัญญาเธอก็ร้องต่อไปอีกว่า จงกลับใจหันมาฟังคำเตือนของเรา เราจะเทความคิดจิตใจให้แก่เจ้า ให้เจ้าได้เข้าใจคำสั่งสอนของเรา ถ้าเจ้าปฏิเสธไม่มาหาเรา เจ้าจะพบกับภัยพิบัติและหายนะ ความพินาศจะถาโถมเข้ามาดั่งพายุหมุน แล้วเจ้าจะทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญไปตลอดชีวิต ถึงตอนนั้นค่อยจะมาแสวงหาเราก็สายเกินไปแล้ว แต่ถ้าผู้ใดรับฟังเราก็จะอยู่อย่างปลอดภัย จะสุขสบาย ไม่หวั่นเกรงภัยอันตรายใดๆ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรม่าอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เรม่าที่ผมได้รับเป็นพิเศษตรงนี้ก็คือ นี่ก็สะท้อนถึงอะไรครับ ตรงนี้ก็ผมสัมผัสได้ถึงความรักความห่วงใยที่พระเจ้าทรงมีต่อเราทุกคนนะครับ พระเจ้าร้องเรียกหาเราให้มาแสวงหาพระองค์ แม้ว่าเราอาจจะเป็นคนเขลาเบาปัญญา เป็นคนเย่อหยิ่งอวดเก่งอวดดี หรือเป็นคนโง่ แต่ว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ทรงตำหนิ ไม่ทรงปฏิเสธในความบกพร่องไม่สมบูรณ์ของเรานะครับ พระองค์ออกไปร้องเรียกตามหาเราที่บนถนนในตลาดในที่ชุมชน บนกำแพงสูงและตามประตูเมือง มันหมายถึงพระองค์เป็นฝ่ายแสวงหาเราก่อนนะครับ ด้วยความห่วงใย เพื่อจะนำทางเราให้พ้นจากภัยพิบัติและความหายนะและพินาศ พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงเป็นห่วงเรา อยากให้เราเข้ามาหาพระองค์ และมารับสติปัญญาของพระองค์นะครับ ซึ่งจะนำทางเราไปสู่ความสำเร็จทุกด้านของชีวิต เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับเรา แม้ว่าเราจะไม่เพอร์เฟกต์แม้ว่าเราจะเป็นคนบาปคนไม่น่ารักก็ตาม แต่พระเจ้าก็ยังคงรักเมตตาและเป็นห่วงเราเสมอ เป็นฝ่ายร้องเรียกตามหาเราในทุกหนแห่งทุกหนแห่งนะครับ เพื่อจะให้เรากลับใจหันออกจากความโง่เขลาและหันมารับเอาสติปัญญาของพระองค์ไงล่ะครับ พี่น้องที่รักตลอดชีวิตการเป็นคริสเตียนเกือบ ยี่สิบห้า ปีของผม ผมสัมผัสได้บ่อยครั้งว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้ริเริ่มเริ่มต้นก่อนนะครับ โดยพระองค์จะใช้สถานการณ์เป็นแรงกดดันในแง่บวกบ้าง หรือประทานพิเศษเอ่อเรม่าเป็นพิเศษนะครับ ให้ปิ๊งแวบบางอย่างเข้ามาบ้าง บางครั้งก็ส่งบางคนมาพูดอะไรบางอย่างให้รู้ตัวบ้าง การที่ผมมาเฝ้าเดี่ยวและแบ่งปันเรม่าในซีรีส์นี้จากพระคัมภีร์สุภาษิตก็เกิดจากการปิ๊งแวบที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ส่งสัญญาณมาบอกให้ผมแบ่งปันสติปัญญาของพระองค์จากหนังสือสุภาษิตเล่มนี้นะครับ เพราะว่าพระองค์ทรงรักและเป็นห่วงพวกเรา ผู้ซึ่งรักและศรัทธาพึ่งพาพระองค์อยู่นะครับ มันเป็นความรักของพระเจ้าที่หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของผม โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงรักคุณและผม และอยากจะให้พวกเรามีสติปัญญาของพระเจ้าเต็มเปี่ยม แบบกษัตริย์โซโลมอน เพื่อเราก็จะได้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ดุจใบไม้เขียว ที่ปลูกอยู่ริมธารน้ำนะครับ ไม่หยุดที่จะเกิดดอกออกผล แม้ในฤดูที่แห้งแล้ง ก็ไม่หยุดที่จะเป็นท่อลำเลียงพระพรของพระเจ้าไปสู่ชีวิตคนอื่น อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์ข้อความลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บ้าง มีคำเตือนหรือมีคำหนุนจิตชูใจในเรื่องอะไรบ้าง พระองค์ต้องการให้คุณทำอะไรต่อไปกับชีวิตของคุณ และคุณจะตอบสนองอย่างไรครับ ให้พิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมารับเรม่าจากพระเจ้าด้วยกันต่อ เพื่อจะรับเอาสติปัญญาของพระองค์ แล้วคุณก็จะมีกุญแจที่จะไขประตูรับพระพรจากสวรรค์ได้อย่างเต็มเปี่ยม ด้วยสติปัญญาจากกษัตริย์โซโลมอน ผู้มั่งคั่งที่สุดในโลก ซึ่งบันทึกไว้ในหนังสือพระคัมภีร์สุภาษิตครับ ขอพระเจ้าอวยพร